สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข่าวสารชุดล่าสุดกันนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ ของหุ้น 3 ตัวในตลาดสหรัฐค่ะ ที่กำลังเป็นที่จับตามองเลย มีทั้ง Novo Nordisk บริษัททยา EOS Energy Enterprises หรือ EOSE ที่เกี่ยวกับพลังงาน แล้วก็ Palantir Technologies บริษัทเทคโนโลยีข้อมูลค่ะ เราจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญจากข่าวพวกนี้กัน แล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีความหมายยังไงกันบ้างนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะกับ Novo Nordisk ที่เพิ่งสร้างความฮือฮาพอสมควรด้วยการประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ Costco ร้านค้าปลีกรายใหญ่ในสหรัฐค่ะ เรื่องก็คือสมาชิก Costco ที่มีใบสั่งยาแล้วก็จ่ายเงินเองนะคะ ไม่ได้ผ่านประกัน ตอนนี้จะสามารถซื้อยาลดน้ำหนักยอดฮิตอย่าง Wegovy แล้วก็ Ozempic ได้ในราคา499 ดอลลาร์สหรัฐต่อการใช้ 4 สัปดาห์ค่ะ
ครับ ราคานี้ก็คือเท่ากับที่ Novo Nordisk ขายผ่านช่องทางตรงของตัวเองเลย อย่าง NovoCare Pharmacy ซึ่งอันนั้นเป็นบริการสั่งยาออนไลน์ของบริษัทเขาเอง จุดที่น่าสนใจหรือน่าวิเคราะห์นะครับ คือกลยุทธ์การขยายช่องทางเข้าถึงยาในกลุ่ม GLP-1 ของ Novo Nordisk กลุ่มยานี้ก็คือยาที่เลียนแบบฮอร์โมนช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดความอยากอาหารอะไรพวกนั้นนะครับ การจับมือกับ Costco ครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าที่จ่ายเงินสดโดยตรงเลย ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่แล้วก็มีความต้องการสูงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายกับกระบวนการเบิกจ่ายประกันที่อาจจะซับซ้อนด้วยครับ
อ๋อ หมายความว่า Novo Nordisk กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆ เพิ่มเติม นอกเหนือจากการขายผ่านระบบประกันสุขภาพแบบเดิมๆหรอคะ
ถูกต้องครับ ถ้ามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นนะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาดที่ค่อนข้างชัดเจนเลย คือก่อนหน้านี้ Novo ก็เคยไปร่วมมือกับค้าปลีกยักษ์ใหญ่อย่าง Walmart มาแล้ว CVS Health ก็ด้วย รวมถึงแพลตฟอร์มส่วนลดอย่าง GoodRx อีก ก็เพื่อเสนอราคาพิเศษแบบนี้แหละให้กับคนที่จ่ายเงินเอง การขยายเครือข่ายพันธมิตรค้าปลีกใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้แน่ ๆ ครับ แล้วก็เพิ่มส่วนแบ่งตลาดในสหรัฐในระยะยาวได้ด้วย โดยเฉพาะการใช้กลยุทธ์ราคาที่ออกแบบมาเพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยครับ
น่าสนใจนะคะ การเน้นตลาดจ่ายเงินสดแบบนี้ เอ๊ะ มันอาจจะทำให้สงครามราคายาลดน้ำหนักเปลี่ยนสมรภูมิไปเลยหรือเปล่าคะ จากเดิมที่แข่งกันผ่านระบบประกัน มาเป็นการแย่งลูกค้าที่ยอมจ่ายเองโดยตรง ซึ่งก็น่าจะส่งผลต่อกำไรในระยะยาวได้เหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเลยครับ การเข้าถึงง่ายขึ้น มันก็อาจจะหมายถึงปริมาณขายที่มากขึ้น แต่ก็อาจจะมาพร้อมกับแรงกดดันด้านราคาในกลุ่มลูกค้าเงินสดด้วยเหมือนกัน ซึ่ง Novo Nordisk เองก็คงต้องหาจุดสมดุลดีๆครับ ระหว่างการขยายฐานลูกค้า กับการรักษาอัตรากำไรไว้
อืม เข้าใจเลยค่ะ อ่ะ ขยับมาที่เรื่องต่อไปกันบ้างนะคะ เรื่องนี้ก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันเลย กับหุ้น EOS Energy Enterprises หรือ EOSE บริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงาน สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นพุ่งขึ้นแรงมากค่ะ ถึง 22%เลยทีเดียว ใช่ค่ะ มีปัจจัยหนุนมาจากนักวิเคราะห์ของ B. Riley ที่เขาปรับราคาเป้าหมายของ EOSE ขึ้นไปเยอะมากถึง 60%จากเดิม 5 ดอลลาร์ไปเป็น 8 ดอลลาร์ แม้ว่าจะยังคงคำแนะนำไว้ที่เป็นกลางหรือ neutral ก็ตามนะคะ แต่การปรับเป้าหมายขึ้นแรงขนาดนี้ก็สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ครับ ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะ สาเหตุสำคัญที่ขับเคลื่อนความสนใจในหุ้นกลุ่มกักเก็บพลังงานตอนนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งเลยมันมาจากความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นมหาศาลจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะจากฝั่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดดเลย คือศูนย์ข้อมูล AI เนี่ยมันต้องการพลังงานเยอะมาก แล้วก็ต้องเสถียรมากๆด้วย นั่นก็เลยทำให้โลกต้องการเทคโนโลยีการจัดเก็บแล้วก็ส่งจ่ายพลังงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แบบที่ไม่เคยต้องการขนาดนี้มาก่อน EOSE ซึ่งเขาพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบสังกะสีสำหรับระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือ Grid Scale อะครับ ก็เลยได้รับความสนใจเป็นพิเศษด้วย
ฟังดูเป็นโอกาสมหาศาลเลยนะคะ แต่ก็เห็นมีข่าวเรื่องการระดมทุนออกมาด้วย ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับหุ้นจำนวนสูงถึง 7.33 ล้านหุ้น เรื่องนี้อาจทำให้นักลงทุนบางส่วนเขากังวลเรื่อง dilution หรือเปล่าคะ คือมูลค่าหุ้นเดิมอาจจะลดลงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีประเด็นเรื่องการระดมทุนจริง แต่ถ้าเราดูในรายละเอียดนะ จะพบว่ามันไม่ใช่การออกหุ้นใหม่เสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปหรือ Public Offering ทั้งหมดนะครับ แต่มันเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ถือใบสำคัญแสดงสิทธิ์หรือ warrant holders เดิมนะครับ ได้ใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญในราคาที่กำหนดไว้แล้ว ตัวเลข 7.33 ล้านหุ้นที่ว่าเนี่ยคือจำนวนสูงสุดถ้าหากผู้ถือ warrant ทุกคนเขาใช้สิทธิ์ครบถ้วนนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แปลว่าเป็นการระดมทุนจากนักลงทุนกลุ่มเดิมที่เขาถือ warrant อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลุ่มเดิมนะ ที่มีต่อศักยภาพของบริษัท แล้วก็ถือเป็นวิธีการระดมทุนที่ส่งผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นเดิม น้อยกว่าการออกหุ้นใหม่จำนวนมากๆ ไปขายให้คนทั่วไปโดยตรง เงินทุนที่ได้จากการใช้สิทธิ์ครั้งนี้ก็มีเป้าหมายชัดเจนครับว่าจะนำไปใช้สนับสนุนการดำเนินงาน การขยายธุรกิจ พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่สังกะสีต่อไป
แต่ถึงแม้จะมีโอกาสเติบโตสูง แล้วก็มีวิธีระดมทุนที่น่าสนใจแบบนี้ มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องผลประกอบการ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือแม้ EOS จะมีศักยภาพ แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตจริง ๆ นะ แต่สถานะทางการเงินในปัจจุบันก็ยังคงขาดทุนอยู่ครับ ข้อมูลล่าสุดนี้ชี้ว่าถ้า gross margin หรือกำไรขั้นต้นเนี่ย ติดลบถึงลบ 200%
โห
ครับ ซึ่งหมายความว่าต้นทุนขายยังสูงกว่ารายได้ที่ทำได้อยู่มาก บริษัทก็เลยยังไม่สามารถทำกำไรจากยอดขายได้ในขณะนี้ แม้ว่าจะมีมูลค่าตลาดราวๆ 3.52 พันล้านดอลลาร์ แล้วก็ราคาหุ้นล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 12.60 ดอลลาร์ก็ตามครับ
โห ติดลบ 200%นี่หนักเหมือนกันนะคะ แปลว่านักลงทุนที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงที่สูงมากจริง ๆ ต้องติดตามทั้งพัฒนาการด้านเทคโนโลยีเลยว่าจะทำได้จริงตามแผนไหม แล้วก็ต้องดูตัวเลขการเงินอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นหุ้นที่มาพร้อมกับความคาดหวังสูงมากๆ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงมากๆ เช่นกัน ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ครับ ระหว่างโอกาสในการเติบโตระยะยาว กับความท้าทายในการไปถึงจุดที่ทำกำไรได้จริง ๆ
บริษัทซอฟต์แวร์และวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ก่อนหน้านี้หุ้นถือว่าร้อนแรงมาก ๆ ในปี 2025 ได้รับอานิสงส์จากกระแส AI ด้วย แล้วก็การได้สัญญางานจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง แต่ล่าสุดก็มีข่าวที่สร้างแรงกดดันเข้ามาอย่างจังเลยค่ะ ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่ามีรายงานภายในของกองทัพสหรัฐ ฉบับเดือนกันยายน 2025 มันหลุดออกมา ระบุว่าระบบสื่อสารในสนามรบที่ชื่อว่า NGCC2 Next Generation Combat Command ที่ Palantir ร่วมพัฒนานั้นเนี่ย ถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในระดับสูงมาก very high risk เลยค่ะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการควบคุมสิทธิผู้ใช้งาน แล้วก็การป้องกันการแทรกแซงระบบ ข่าวนี้ส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงทันที ลบ 7.5%ในวันศุกร์ ปิดที่ 173.07 ดอลลาร์ จากเดิม 187.05 ดอลลาร์ ถือว่าเป็นการร่วงลงที่หนักที่สุดในกลุ่มเทคโนโลยีในวันนั้นเลยนะคะ
สิ่งที่น่ากังวลจากรายละเอียดในรายงานฉบับนั้น คือการชี้ไปที่จุดอ่อน เรื่องการขาดการควบคุม สิทธิการเข้าถึงของผู้ใช้หรือ User Access Control ที่รัดกุมนะครับ แล้วก็การไม่มีระบบบันทึกการตรวจสอบหรือ Audit Trails ที่เพียงพอ ซึ่งมันเพิ่มความเสี่ยงอย่างมากเลย ต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์ หรือข้อมูลสำคัญรั่วไหล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการนำแอปพลิเคชันจากภายนอก ที่อาจจะมีช่องโหว่อยู่แล้ว มาใช้งานร่วมกับระบบด้วย คือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน และก็สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับสำหรับบริษัทที่ทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานด้านความมั่นคงอย่าง Palantir
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ทาง Palantir แล้วก็ Anduril ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักในการพัฒนาระบบ NGC2 นี้ ก็ออกมาตอบโต้ทันทีเหมือนกันค่ะ โดยยืนยันว่าข้อมูลในบันทึกของกองทัพนั้น ล้าสมัยและไม่ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบัน พวกเขาบอกว่าปัญหาที่เคยระบุไว้เนี่ยได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ระบบไม่มีช่องโหว่ตามที่ถูกกล่าวหาอีกต่อไปค่ะ
ใช่ครับ ทางแอนดูริวก็ยังชี้แจงเพิ่มเติมด้วยว่า การประเมินความปลอดภัยในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการวิจัยและพัฒนาตามปกติอยู่แล้ว แล้วก็ทุกประเด็นที่พบก็ได้ถูกปรับปรุงแก้ไขก่อนที่จะนำระบบไปใช้งานจริงแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นการออกมาตอบโต้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมานะครับ
ถ้าดูภาพรวม โครงการ NGC2 นี้มีเป้าหมายสำคัญ คือการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ในสนามรบ ทั้งจากทหาร ยานรบ ผู้บังคับบัญชา แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยมี Microsoft แล้วก็ซัพพลายเออร์รายอื่นร่วมพัฒนาด้วย ถึงแม้หุ้นจะร่วงแรงจากข่าวนี้ แต่ถ้ามองก่อนเกิดเหตุการณ์ หุ้น Palantir ก็ยังให้ผลตอบแทนเป็นบวกมากกว่า 120%นะคะ ในปี 2025 ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆ แล้วหลังจากมีการแถลงข่าวชี้แจง ราคาก็มีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยในการซื้อขายนอกเวลาทำการด้วยค่ะ
ครับ เหตุการณ์นี้มันสะท้อนคราบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจนะครับ มันคือความท้าทายที่แท้จริงเลย ในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะซอฟต์แวร์ซับซ้อนและ AI เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในงานด้านกลาโหมและความมั่นคง ซึ่งมีความต้องการด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ในระดับสูงสุดจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมสิทธิ์ การตรวจสอบช่องโหว่ หรือการป้องกันการแทรกแซง การที่ระบบเคยถูกจัดชั้นว่าเป็นความเสี่ยงสูงมาก แม้ว่าจะมีการแก้ไขแล้วก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งผู้พัฒนาแล้วก็ลูกค้าภาครัฐเอง ต้องเพิ่มความโปร่งใสมากขึ้น แล้วก็ต้องแสดงให้เห็นถึงกระบวนการตรวจสอบและปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
หมายความว่าแค่เทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ต้องพิสูจน์เรื่องความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือให้ได้ด้วย โดยเฉพาะในงานที่สำคัญระดับนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ ความสามารถในการจัดการกับปัญหาด้านปลอดภัย และการพัฒนาเทคโนโลยีที่ไว้ใจได้จริง ๆสำหรับภารกิจสำคัญระดับชาติเนี่ยจะเป็นปัจจัยชี้ขาดเลยครับ ต่อความเชื่อมั่นของทั้งลูกค้าภาครัฐ และนักลงทุนที่มีต่อ Palantir ในระยะยาวเลยทีเดียว
เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลความเคลื่อนไหวของทั้ง 3 บริษัทกันไปพอสมควรแล้วนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้าง จากที่คุยกันเราเห็นภาพที่น่าสนใจหลายด้านเลย Novo Nordisk กำลังเดินเกมรุกในการขยายช่องทางเข้าถึงยาลดน้ำหนัก ผ่านเครือข่ายค้าปลีก เพื่อเจาะตลาดลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่จ่ายเงินสดโดยตรง
ครับ ขณะที่ EOS Energy Enterprises หรือ EOSE ก็ได้รับประโยชน์เต็ม ๆ เลยจากเมกะเทรนด์เรื่องความต้องการพลังงานที่พุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะจากฝั่ง AI นะครับ แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่หลวง ในการสร้างผลกำไรให้ได้จริงจากธุรกิจ
ส่วน Palantir ถึงแม้จะมีผลงานที่แข็งแกร่งมาตลอด และก็อยู่ในแวดวงเทคโนโลยีที่กำลังมาแรง ก็ยังต้องเผชิญกับการตรวจสอบด้านความปลอดภัยอย่างเข้มข้น ในโครงการที่เกี่ยวกับความมั่นคง ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำคัญนะคะ ว่านวัตกรรมต้องมาพร้อมกับความน่าเชื่อถือด้วย
ครับ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดต่อนะครับ เรามักจะตื่นเต้นกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรค พลังงานทางเลือก หรือระบบ AI ที่ ชาญฉลาดมากๆ แต่เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในโลกแห่งความเป็นจริงเสมอเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำให้เทคโนโลยีนั้นเข้าถึงได้หรือ accessibility สำหรับคนทั่วไป การสร้างผลกำไรหรือ profitability ทางธุรกิจให้ยั่งยืน และการรับประกันความปลอดภัยหรือ security ในการใช้งานจริง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันมักจะเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนต้องใช้เวลา แล้วก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วสวยหรูเหมือนที่เราคาดหวังไว้ตอนแรก คำถามสำคัญก็คือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างความเร็วในการสร้างสรรค์นวัตกรรม กับความรอบคอบในการจัดการกับอุปสรรค ความเสี่ยง และผลกระทบต่างๆ ที่ตามมาในโลกความเป็นจริงได้อย่างไร
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ